หลายคนถามว่าแปดอยู่ไหนหกอยู่ไหนมันสิมางวดนี้แหละเด้อพี่น้อง
สิมางวดนี้ละครับผมก็ว่าจังซั่นล่ะ
ผมจะทบต้นทบดอกให้เลยนะครับ งวดก่อนแค่ถวายผมหลักหมื่นนะ แล้วผมก็เลยถามเอาแปดบ่เขาคือได้ถวายเงิน เราบอกว่า กูไปให้แล้วผมงวดนี้ผมถามแล้วครูบอลแล้วได้เลขยัง น่า มันอยู่ในชุดทั้งชุดเต็มชุดรองเลยแปดเก้าเพราะว่าผมซื้อลอตเตอรี่ก็เจ็ดสิบห้าใบ
ใช่ครับ
แต่งวดเก้าเจ็ดเนี่ยอาจารย์บอลมันบอกว่าอย่างเงี้ยอาจารย์บอลน่ะมันบอกว่าอย่างเงี้ย ตอนบ่ายเราเจอกันครับพี่ชายเดี๋ยวไปลุ้นหวยด้วยผมบอกว่าอย่างงี้
ครับ
เจอกันพร้อมข่าวดีบอล เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าสองหกมีตัวหนึ่งแน่นอน
ครับ
แล้วก็เก้าเจ็ดก็เลยพากันเป็นบ้าแต่งวดเมื่อกี้งวดแปดผมก็ไม่พูดแล้วงวดเมื่อกี้เนี่ย ผมก็ไม่ได้พูดเพราะว่าคนหาว่าเราขี้คุยเราก็เลยเงียบเงียบมากเลย
ครับ
ต้องคุยขึ้นเราทำบ้านในปีใหม่แล้วแต่ละคน ก็ถือว่าปู่ให้เราพัก แต่ว่า คือเราพลาดเอง ผมยังขั้นเอกสบายใจอยู่พี่กอบ คือกันเขาบ่พลาดถ้าเราให้สามไปเนี่ยผมว่าคนก็จะยังเหมือนเดิม
ครับ
คือสังเกตว่าแปดเมื่อกี้คนไม่ได้น้อยเลยนะ พอเราพลาดเนี่ยมันก็ปุ๊บแต่ว่าก็ถือว่ายังมีอยู่นะอุ่นใจอยู่แต่ว่าไม่ไม่ไม่เต็มลานนะครับ แต่จริงๆถ้าเลือกสามชุดแรกเนี่ย มันก็จะต่อเนื่องแต่ว่ามันเหตุการณ์คล้ายศูนย์นะแต่ว่าเรารู้ดีว่าเราให้เข้ารูดอยู่เห็นไหม แต่งวดนี้เนี่ยมันจะคล้ายหนึ่งธันวาเลยที่เก้าหนึ่งล่างเก้าเจ็ดบนงวดนี้เนี่ย ผมว่าแปดล่างเนี่ยป๊บแปดเก้ากับแปดหก
มาทั้งแปดทั้งหกเนี่ยแหละครับอาจารย์
เนี่ยนะครับ มันต้องมาน้ำกันเลยคือหลายคนถามว่าแปดอยู่ไหนหกอยู่ไหนมันสิมางวดนี้แหละเด้อพี่น้องอ่ะผมจะทบต้นทบดอกให้เลยนะครับ
เนี่ย สิมางวดนี้ละครับผมก็ว่าจังซั่นล่ะครับ
ก็ยังบอกครับเป็นแนวทางครับผม งดดราม่านะครับแต่ตอนนี้ดราม่าเยอะจัด โอ้
อาจารย์ อาจารย์พูดให้หน่อยครับไอ แนวทางเนี่ยจะได้ตัดใส่หัวคลิปแต่ละครั้งเลย
อ๋อได้ได้ได้ครับคืออย่างเงี้ยต้อง
ครับ
ก็อ่ะก่อนอื่นอธิบายก่อนเนาะ
ครับ
คืองวดเก้าหนึ่งเนี่ย ผมย้อนกลับไปดูคลิปผมยืนพูดอยู่นี่ผมพูดด้วยความมั่นใจด้วยความฮึกเหิม คนมันก็เลยมาบอกว่า ผมขี่คุยเกินผมก็เลยบอกพยายามมาบอกอย่างแต่บ่แมนครับมันบ่แมนการขี่คุยมันคือการที่เราปลุกใจตัวเองแล้ววันนี้ผมได้เห็นสิ่งหนึ่งที่พี่คนที่เขาถูกหวยตลอด สังเกตดูเขาเอาพวงมาลัยแบบยาวๆนี้มาถวายปู่ผมไม่เคยถวายปู่สักครั้ง
ใช่ครับ
รอบนี้ผมจะบนเป็นพวงมาลัยยาวนี่แล้วก็ พี่เสื้อแดงเนี่ยผมบอกไว้เลยว่างวดก่อนแค่ถวายผมหลักหมื่นนะ
ครับ
แล้วผมก็เลยถามเอาแปดว่าเขาคือได้ถวายเงิน เราบอกว่า กูไปให้แล้วผมก็เลยถามเด็กที่ได้อย่างเราได้แล้วจุดได้สามสี่เจ็ด เราก็เลยตัดซื้อ สี่สามเราเลยถือเครื่องเครื่องล้าน งวดนี้ผมถามแล้วครูบอลแล้วได้เลขอย่าง สามอ่าแปด เก้าบ่
นี่ครับ
เก้าสามแปด น่า มันอยู่ในชุดทั้งชุดเต็มชุดรองเลยแปดเก้าแปดสามแล้วน่ะ
ใช่ครับ
มั่นใจเลยครับแล้วกะ เดี๋ยวนะโอ้รถบัสเลยบ่
รถบัส
เดี๋ยวรถบัสคุณนางรำมาครับ
ที่นางรำมาน่ะ
โอ้
ที่ถูกห้าแสนน่ะอาจารย์
โอ้ เหมาทัวร์มาเลยตัวนี้
ครับ
ครับที่ถูกห้าแสนนะครับ
รอบก่อนผมก็กุมถ่ายแกกับพี่อ๋ออยู่ <laughs> สองคนแต่ไม่ได้ซื้อตาม
ใช่งวดก่อนผมก็ถาม
ครับ
ถามอย่างนี้เลยเพราะแกเอาเงินให้ผมผมเลยว่าเอ้าแปดเราไม่เข้าคือได้เอาเงินมาให้กัน แล้วก็อีกคนนึงแต้มเดียวเนาะรางวัลที่หนึ่งอ่ะ แล้วทีเนี้ยผมไปย้อนดูผมยืนคุยกับไทเกอร์ที่ก็คลิปนั้นคนดูหกล้านเจ็ดใน TikTok
ครับ
ผมให้สามตัวถูกผมบอกว่าอย่างนี้ปีนี้คือปีของปู่เลขประจำตัวปู่ก็คือเก้า เก้าจะมาทั้งปีเลขบริวารก็คือเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดนี่น่าจะมาแน่นอนผมพูดอย่างนี้เลย เดี๋ยวคนมันด่าเยอะเมื่อกี้คุยแต่เลขมันออกมาเลย
ครับ
งวดนี้แล้วงวดเมื่อกี้ไม่ไม่ไม่ได้เห็นทรงนี้ของผมใช่ไหมผมพยายามไม่พูดอะไรเยอะเพราะว่าแต่ว่าอย่างที่ว่าคนชอบ คนไม่ชอบผมดีขนาดไหนมันก็ด่าผมอยู่ดีนะครับฉะนั้นเราเป็นตัวของตัวเราพอผมไปบอกปู่ว่าปู่ลูกจะเป็นตัวของลูกนะมันนั้นถูกฮานอยสามตัวนะ เก้าไอ้สองเก้าสี่นะมือนี่ก็เลยที่มาแล้วครับหนึ่งมีนานะครับ คำเตือนนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับใช้ประการตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่นะครับเนาะก็มีสตินะครับไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหน หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปด แปดคือเลข ขดบัลลังก์ของปู่ เดี๋ยวนะครับ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
งวดนี้ก็ไม่เข้า
ก็มาว่าเราหลอน มึงตรวจเงี้ยวอยู่บ่ก็ไปชัวร์เราเขาก็ไม่กิน นะครับ ผมไม่ได้หลอนนะ เอาได้ว่าได้เดี๋ยวตำรวจลง อ่ะนะครับก็ จะพูดให้ฟังนะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับคำเตือน ต่อไปผมจะให้ทีมงานยูทูบเบอร์ใส่คำเตือน เราเรารันยาวจนจบเลย
ครับผม
นะครับจะได้งดดราม่าครับสวัสดีครับ ร้อยมาก นะครับ
เอ้า เป็นไง
เราใส่ยาวไปเลยกันนะมากนะครับก็คำเตือนคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันอันนี้พูดไปเพื่อเป็นแนวทางอ่าลอตเตอรี่นะครับเนาะไม่มีใครรู้ว่าหวยออกตัวไหนครับถ้ารู้จะซื้อเองแล้วเงินมาแจกก็ใช้สติวิจารณญาณให้ดีหนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดครับพี่น้อง
ปากซีดหมดแล้ว
แปดนี้เป็นเลขขดบัลลังก์ปู่นะครับแล้วงวดนี้ มีแปดอะไรบ้างนะครับมีแปดสอง แปดเก้า สองเก้าแล้วก็แปดหกครับแปดสองแปดเก้าสองเก้าแล้วก็แปดหกครับสามตัวมีแปดสองเก้าแปดสองหกครับเม็ดเดียวคือแปดสองสองแปดการจะเล่นแปดสองนั้นนะครับเนาะในลอตเตอรี่เนี่ย แปดอาจจะเป็นสองตัวฉะนั้น การแปดแปดไว้ด้วยนะครับเนาะอ่ะ ก็ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านเพราะมันเป็นเพียงการวิเคราะห์การคำนวณเป็นแนวทางครับเราใช้สติที่มีให้ดีนะครับเราทุกคนก็มีสติกันอยู่แล้วเงินอยู่ในกระเป๋าของท่าน ท่านไม่จนถ้าท่านไม่เล่น นะครับ อยู่อาจารย์ก็ไม่ได้ไปบังคับเล่นนะครับเราใช้สติให้ดีนะครับอย่าไปทุ่มซื้อจนมากซื้อลอตเตอรี่ใบสองใบถ้าคนมันจะรวยซื้อใบเดียวก็ถูกหกล้านได้ครับอืมเนาะถ้าคนมันมีโชคนะครับเนาะก็เป็นเพียงแนวทางก็ไม่เข้ามาแล้วสองงวด หลายคนถามว่าหนึ่งอ่าแปดอยู่ไหนหกอยู่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้อยู่หนึ่งมีนาเนี่ยเด้อนะครับเนาะคู่กันเลยก็ได้นะครับเนาะอืมครับแปดยังมามาอยู่เนี่ยก็คือที่ว่าให้แปดอีกแล้วนะครับเนาะอ่ะก็หลายคนถามว่าเลือกให้เถอะ นะครับ กะคันกุละกองสลากเศร้าออกเลขกับจังว่ากันนะครับเนาะเขายังออกอยู่มันกับบ่ผิดกฎหมายครับมันก็ให้ไปได้นะครับเนาะเพราะว่าผมการเล่นลอตเตอรี่นะครับ ก็มันไม่เข้ามันก็จะทำให้เลขไม่อั้นแล้วนะครับจะได้เลิกด่าผมสักทีนะครับเนาะก็เดี๋ยวรอดูนะครับแต่งวดเมื่อกี้เรารู้กันดีว่าเราเดินไปทางไหนนะครับ ทุกอย่างก็อยู่ที่ หลายอย่างงวดนี้ผมจะบนพวงมาลัยยาว เนี่ยทั้งเสียเลย บักขามเขาเหนียวผมจะตั้งใจบนไม่เอาของผม
ครับ
นะครับเนาะ อ่าแล้วก็งวดนี้ต้องกลับมาเรียก สติเรียกสมาธิกลับเรียกความเป็นตัวตัวเองมา เพื่อที่จะฮึกเหิมให้ได้เพื่อที่จะแบบเฮ้ยสไตล์อาจารย์นอตตี้ต้องเฮ้ยกล้าว่ากล้าชน นะช่วงเมื่อกี้ผมลดกำลังลงเพราะว่าคนมาเม้นด่าผมเยอะจริงๆผมไม่ได้ขี้คุยครับ เราทำได้เราก็ต้องชมตัวเองเป็นธรรมดานะครับเราเหมือนว่าเราปลุกใจตัวเองนะครับเนาะคนไม่ชอบเนี่ยก็หาแล้วมาจับผิดครับ นะ อ่าฝากไปถึง นี่บางคนนี่แช่ไปด่าผมลงมือเพราะผมเขาเบิงส่วนมากคนที่ด่าผมจะเป็นคนขายเลข เพราะว่าเขาขายเลขยากผมก็เข้าใจนะครับเพราะว่าเลขมันอั้นใช่ไหมก็ตัวอื่นเขาก็ไม่ซื้อกันนะครับก็อย่าอย่าด่าอาจารย์เลยนะครับเนาะ ก็ เจ้าขายก็ขายไปนะครับอย่าด่าดูนะครับเนาะผมไปแซ่บเจ้าเด้ <laughs> นะครับเนาะก็ขอโทษทุกคนด้วยแล้วกันที่ลอตเตอรี่ ผมก็เข้าใจนะครับว่าลอตเตอรี่อ่าบางคนเขาจะไม่ชอบผมว่าเลขมันขายยาก นะมองอีกมุมนึงมันก็ขายดีขึ้นนะครับก็ เอาเป็นว่าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูแล้วกันเนาะถ้าชอบก็ติดตามกันเนาะเพราะว่าแต่งวดนี้ สามตัวนี่แปดสองเก้าแปดสองหกเนี่ย ทำไมมีเก้าทำไมมีแปด แปดนี่คือเอาเอาตัวเด่นกับตัวรองถ้าตัวเด่นกับตัวรองสิบ ครับเดินทางปลอดภัยครับถ้าตัวเด่นกับตัวรอง สิบหกงวดนี่ ข้าวจริงๆยังไม่หลุดเลยนะครับ
ครับ
หมายถึงเลขวิ่งนะ เช่นงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์หลุด เรานับเพิ่มหนึ่งแต้มตัวรองมันคือหนึ่งมันออกเก้าห้าหนึ่งครับ งวดแปดหลุดมันตัวรองคือเก้าก็ออกเก้างวดนี้ เด่นแปดรองเก้านะครับเนาะอ่า แต่ผมก็ให้แปดนั่นแหละแต่ผมพูดให้ฟังเผื่อแปดมันอั้นอีกก็หลุดเก้าได้นะครับเนาะอ่า แต่แปดกับเก้านี่ต้องมาตัวไหนตัวหนึ่งแน่นอนแต่ผมคิดว่าอาจจะมาคู่เลย นะครับเหมือนงวดเมื่อกี้เด่นสามสี่ใช่ไหมสูตรเดิมนะ มันก็มาสามสี่เลยงวดนี้ก็แปด เก้านี่มาจากที่ผมบอกว่าปีนี้เป็นปีของปู่ ปีงูใหญ่เลขประจำตัวปู่ก็คือเลขเก้าเลขมงคลเก้าจะมาทั้งปีไปย้อนดูเนี่ยเก้ามาสามงวดแล้วงวดนี้จะมาอีกก็เลย แปดเก้า เป็นตัวที่ชอบ แล้วแปดหกมาแต่ไหน กลับหัวเก่าเหรอครับพี่น้อง จับ คนถามมาหกอยู่ใส่แปดอยู่ใส่ผมก็เลยเอามาร่วมกันมันสิมางวดนี้
ครับ
ถามมันมาอีหลีงวดนี้เนี่ยนี่แหละผมจะได้คำตอบนะครับ ก็แปดหก แปดสองอีกตัวหนึ่งแต่ว่าสองเก้า
คำตอบคืองวดนี้
สองเก้านั้นมีมาในชุดก็เป็นตัวตัดเฉยๆก็ถามว่าชอบไหมก็ ชอบอยู่นิดหนึ่ง นะครับแต่ตัวที่ชอบที่สุดก็คือ แปดสิบหกครับ แต่การซื้อแปดหกเราก็มีแปดเก้าอยู่แล้ว ส่วนชุดเต็มผมพูดเลยนะครับ ชุดเต็มมันเพิ่มมาอีกสองคู่นะครับเดี๋ยวมันจะเยอะไปอันนี้ว่าให้ฟังผู้ใดมักกะ เอาผู้ว่ามักก็เป็นยังบ่จะไปซื้อเหมือนมันติดทุกนะครับเอาพอดีพอดี แปดสามกับแปดห้าครับอีกสองตัวที่ยังไม่เขียนลงนะครับอ่า ถาม